นี่มันต้องตัวแบบนี้
เลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel Fishing GigGok นะครับ วันนี้จะพาน้าไปตกหมึกช่วงกลางวันครับ ตอนนี้ไม่ใช่ช่วงกลางวันดิช่วงเช้า ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเข้าหมายกันก่อนดีกว่าครับ สำหรับหมายในวันนี้โปรติ๊กจะพาล่องเรือไปตกหมึกตามชายเขาครับ
สูงไปหน่อย
ก็กะว่าจะไปหาหมึกหอมไซส์สวยๆแต่ก็ต้องลุ้น
ไม่เห็นแดด
แดดมันแรงมาหน่อย
ดูครับ พอถึงหมายแล้วก็ต่างคนต่างลุยครับ
การแล้ว
อ่ะเปิดประจำการ
เอาจัดการแล้วเองเล่นวูบแล้วมาของใหญ่ พี่บอยอยู่นู่น นี่ไม่ต้องเฮ้ยพี่บอยมาแล้วมาแล้วนั่น อุ้ยไอ้เหี้ย สองตัวสองตัวนั่นน่ะสามตัวโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
นั่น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 น่ะเนี่ย โอ้ โหโอ้โห สองสามตัวนะ
มาแล้วครับหนึ่ง
ผมไม่ใหญ่นี่อยู่ตรงนี้เมื่อกี้ โอ้ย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 เป็นวันพระ
โดนแล้วครับโดนแล้ว ไซส์ เออไซส์แบบนี้
สองสามตัวพี่บอยลองอีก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 
หมึกเกาะนะครับตัวก็จะ ใหญ่หน่อย ไปไหนแล้ววะ ตกได้ทีละคู่ครับสงสัย
มันระแวงอ่ะ
จะมาทีละคู่มั้ง <laughs> พอได้ครบคู่ก็เงียบ
มันวิ่งตามมาจากโน่นนะผมเห็นเขาขาว
<laughs> เสียวติดเหมือนกันนะ
นะ
ว่าเสียวติดเหมือนกันนะตรงนั้นนะ
เลื่อนต้องเคาะบ่อยๆ
<laughs> เฮ้ยถือว่าเปิดเลิกได้ดีไซส์สวยด้วย
เนี่ยหมึกเล็กพี่บอย
อืม
เล็ก ไม่มีไม่มี พอแล้วพอแล้วโอ้ย ขึ้นละโอ้โหขึ้นละ หมึกเล็กหมึกเล็ก เอ้ยไม่กล้าพูดไอ้เหี้ย หมึกเล็ก หมึกเล็กหมึกเล็กน่าจะอยู่หลายตัวหมึกเล็กอะ เล็กนะครับ
อือหือ
หมึกเล็ก นี่จ้ะ อ๋อ อุ้ย ไม่พี่แล้วมั้ง โอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่แล้วว่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ติ๊กอะ ฮะ อ่ะ
สวยแล้วครับ
เดี๋ยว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 
ติดหิน เหยื่อตัวเก่งซะด้วย
อยู่ตรงไหนนะ
แต่ด้วยความชำนาญของโปรติ๊กนะครับทำให้สามารถกู้เหยื่อขึ้นมาได้
หลุดแล้ว มาทำไมมาทำไม
รอดไปครับ <laughs> นี่ครับ โอ้มาถึงนี่เลย
มาทำอะไร
ตอนนี้กล้องแบตหมดครับ
อื
ก็เลยต้องเอามือถือมาถ่ายแทนก่อน
ม
เกือบไม่ทันเหมือนกัน
โอ้
โห
ค่อยๆค่อยๆ
ไตติ๊กได้ไซส์ ถือว่าไซส์จัมโบ้เลยครับตัวนี้
ออกไปขึ้น
ไซโลครับ
หญิงอยู่ไหน
นี่มันต้องตัวแบบนี้
เฮ้ย
<laughs>
อืม ครับ พอพลาดสวิงเลยครับ
โอ้ยสวิงใส่ไม่พอเว้ย อยู่ไม่ได้ครับต้องเอาบ้างละ อือหือ หมึกตัวเดียวน้ำดำทั้งทะเลเลย
เนี่ยแบบตีมันขึ้นเลย มันเล่นนะ แล้วก็ตรงนี้
อื้อหืออะไรวะ
มาอีกแล้วครับ
ไม่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ <laughs> ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ มีตามไหมมีตามไหม
มันอยู่ฟากนี้
ไม่มี
อ่าเปลี่ยนกุ้งเปลี่ยนกุ้ง โหติ๊กนำไป กี่ตัวแล้ววะสี่ ต้องรีบตามแล้วครับ
ทำไมผ่าก่อน เออ เดี๋ยวให้ เออใช่ อีกอย่างนึงไปเสียออกข้าง ตอนนี้ตรงนี้อีก ตรงนี้อีก ดูดูจากนี้มาตรงนี้
อ๋อ
เฮ้ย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 
โอ้ โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันกระเด้งงั้นน่ะ
ไอ้เก๋า
เฮ้ยไม่ใช่มือ ขี้ดำเลย
เอาละ เออหมึกหมึกหมึก
มันติดมายังไงวะ
แม่ให้มัน
โอ้โหเห็นหมึกโดดผิวน้ำไม่ได้นะไอ้เก๋า
เออ นึกว่าไอ้เก๋าเล่นโดดผิวน้ำมาเลย
เฮ้ยเปลี่ยนสีเลยเว้ยเปลี่ยนสีเลย
ได้บ้างแล้วครับตัวนี้ไซส์ค่อนข้างตึงมือเลยครับ
สวิงสวิง เฮ้ยอยู่ตรงนั้นนะแสดงว่านะ
เออเออ
เออมันเพิ่งขยับเข้ามา เฮ้ยอุ้ยธรรมดาที่ไหนล่ะ ธรรมดาที่ไหนล่ะโอ้ยน่าจะถ่ายถ่ายใต้น้ำมาสวยไปวะ สีเนี่ยถ่ายใต้น้ำก็อย่างสวยเลยนะเฮ้ยจะหลุดจะหลุด
จะหลุด
สวิงสวิง
แม่จะ กะว่าจะฝาก
สวิง
ฝากแล้วไปหยิบกล้องแล้วใช่
มามา ไหนสวิงเอาสวิงสองสวิงมาให้ผม ต้องช้อนตูดอย่างเดียว เอออย่าหันมาทางผม เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นไป
โอ้ย กำลังจะพ่นเลยนะ
เปิดกุ้งก่อนเปิดกุ้งก่อนเปิดกุ้งก่อน
เดี๋ยวเทน้ำก่อน
เยี่ยวแล้วเยี่ยวแล้วเกาะอยู่มือเดียว ไอ้ได้โทฟี่เลย
อื้อหือ้
โอ ยพี่บอยเอาลาดเลยลาดเลยลาดลาดด่วนลาดด่วน ลาดด่วน มันไม่หมด
เอา ใส่นี่เลยนะ
ตัวเดียวครับแต่ว่าทำเรือดำไปทั้งเรือเลย
ได้ใส่ไป ดับ
ดูดูเหมือนอยู่ในนี้มันจะ มันจะไม่ยอมว่ะ
อะไรวะ
ต้องเอา
โอ้โห
หมึกตัวเดียวครับทำวุ่นทั้งลำ
ยิบมันหน่อย แสงย้อน ตัวนี้วะ เพาะเลย
<laughs>
พอหลังจากนั้นก็เงียบครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนสีเปลี่ยนขนาดกุ้งดูบ้าง แต่ไม่ประสบความสำเร็จครับเงียบยาวๆเลย
หนึ่งสอง
ตอนนี้ก็เลย ถ่ายรูปยั่วชาวบ้านหน่อยและเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนไปตกปลาดูบ้างครับ
รออืมอืมดูมันดันนะพี่บอย ที่ผมตีลงไปเมื่อกี้ นี่ โอ้โห เดี๋ยวไปวิ่งมาน้ำหวานเลย วิ่งดีว่ะ
ว้า
เห็นมีฝูงปลาไล่กวดลูกปลาเล็กอยู่ก็เลยทดลองใช้ไมโครจิ๊กตี
รถเหรอ อืมอืมอืมเรื่อยๆอะไร
นี่เอง ทงเหว
สรุปแล้วโดนปลากระทงเหวครับหรือเต็กเล้ง
ไม่ใช่
จริงโดดเมื่อกี้
เรื่อยๆเรื่อยๆ เอามากระทืบเฮ้ยพี่บอยมันกัดนะ เฮ้ย จะมากระทืบ
อุ้ย ต่อหน้าต่อตา
เฮ้ย
กัดไอ้นี่ละมั้งไล่ไล่ปลาอยู่
สรุปว่าถูกหลอก นั่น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  เฮ้ยนั่นน่ะโอ๊ย พี่บอย
ดูที่อะไร
เหมือนเก๋าเลยว่ะ
เฮ้ย
มันกระโดดไม่ใช่โถงนะนั่นน่ะพี่บอย ผมเห็นตัวแล้ว ใครวะ ชีวิตเหรอ ไอ้เก๋า ไอ้เก๋า อืม มันก็แกนี่หว่า
ตอนนี้ไตติ๊กก็เพลิดเพลินไปกับการตกปลาเก๋า
แกนี่หว่า ว่า ไว้ อ่ะเกี่ยวทำไม ทำน่ากินด้วยนะ
อืมแต่ต้องดูด้วยว่า เนื้อปลาน้ำมัน มันดีหรือเปล่า
มาอีกแล้วครับหนึ่งเก๋า
วางกระบะ ไง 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 โอ้โห
โอ้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยเว้ย
เฮ้ย ถ้าตัวนี้ใหญ่ตัวอื่นล่ะ โอ้เด็ดดูดูไอ้ความมันเนี่ย
<laughs>
ใจเย็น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 
ก็ได้ปลาเก๋าเพิ่มมาอีกสัก สามสี่ ตัวครับแต่ก็ได้เวลากลับแล้วครับ
สีแดงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสีแดงเฮ้ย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  โอ้พี่หนูนี่หว่า
ในระหว่างทางกลับนั้นได้มาเจอกับภาพกีฬามันๆนะครับ
พี่หนูนี่หว่า
ก็เลยต้องแวะดูซะหน่อยยังไม่แน่ใจครับว่าน้าเขาได้ปลาอะไร
โชค
พี่หนูพี่หนู
ทั้งเย่อไปด้วยทั้งขับเรือไปด้วย
นาลีลำตัวนาลี
สามนี่สิวะ
ยังไม่เห็นเนี่ยเลย เห็นแต่โดดตุ้งตั้งตุ้งตั้ง
มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นั่นนั่นนั่น ลากแนวตื้นเลย
เอาละ
ปล่อยเบรกเออไม่ปล่อยเบรกอะ <laughs> อ๋ออ๋อเซ็ตเบรกไว้แล้วเซ็ตเบรกไว้แล้ว
ปล่อยแล้วไว้
มันจะดูเฮียเข้าเข้า เข้า ไหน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 อ้าวอ้าวทำไมทิ้งเดียว ไหนไหนนะไหนไหนนะวิ่งจังอะ ไอ้สามไอ้ห้าแล้วมั้งนะ
น่าจะมีสาม
ต้องนั่นเหมือนกับเราเคสอะ เอาสามเหลือง
ซาก
ไอ้สามเหลืองไปดิฟ้า
สรุปแล้วเป็นปลาสากครับ แต่ไซส์สวยอยู่ครับ น่าจะมี สามสี่ โลขึ้น ส่วนในวันนี้ก็ได้หมึกไซส์สวยสมใจครับ ถึงจะ ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ได้เจอกับไซส์ตึงมืออย่างนี้ก็สนุกครับ นานๆได้เจอที ส่วนปลาเก๋านี่ถ้าอยู่อีกก็ น่าจะได้เยอะกว่านี้ ก็คงต้องเอาไว้เป็นโอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากนะนะกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ